อินฟิน the infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ infinity kill
นี่ครับไปเจอดักวิกฤตเลยแล้วสเปรย์ลากมาอะไรที่ไหนครับ หลังแตกครับ โอ้โห ออกจากบ้านไปเล่นครับเจออินฟินข้างหลังแล้วพัฟเฟอร์ไม่ไหวกับมีล่าครับ ยังน้อยอยู่แล้วนูซี่ปาดหนึ่งก็ใส่เชเวฟ
แล้ว
สามแล้วดูฟุกเดียเองก็เริ่มเหมือน กันแล้วครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับพวกกับชิวนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วแวมไพร์สปอร์ตกับอินไนน่าจะเป็นเกมเติมยา
ปั๊มละนี่ครับแล้วดูเฮ้ยอินฟินิตี้ ของคุณบีเคซี่
มาโอ้โหธรรมดาที่ไหนตรงนี้ผมบอกเลย
เขามาแล้ววะดิ แล้วปลาดักกวักมือเรียกตัวไกลโดนไว้แต่ยังไม่ตาย
โอ้โห แต่ว่าสร้างจัดเหมือนกันแล้ววิ่งมามุมนี้ดูซี่ครับเวกเตอร์ปาดไปได้2เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย เฮ้ย1-2เว้ยเอาอยู่เว้ยแวมไพร์
โอ้โห
เฮ้ยเราเข้าชิงนะคู่นี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย อินฟินิตี้
อินฟินิตี
โอ้โห เกิดมาวันแรกที่มันใส่แล้ว
ใช่ครับผมธรรมดา
เดินตายหรือเปล่า
แล้วดูซี่ตรงนี้ดูซี่วิ่งชิดมายังไงครับ
ที่เดินใส่ที่เดินแรง
โอ้โห
สมองปิดขวาจะเล่นซ้ายหรือเปล่า แล้วขวาโดนชิดโอ้โหแต่ครับ นูซี่สวนอาร์มโจนหายเลยในมุมหนึ่งที่พีเอสครับไปเฉยคืนมาได้
ไปฝั่งเลยแล้วตรงนี้ตัดภาพมา
เราตัดมาอาละฮะนาตินสวนโลแกนหายดื่มกันนะจังหวะตัวต้าครับเป็นน้องนาตินได้เหมือนกันนะแต่เปะมาเอา
โอ้แต่ว่าซาเวียครับตรงนี้วิกฤตพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าทางด้านฝั่งอินฟินิตี้ไปเปิดได้2น็อกก่อนแล้วเก็บด้านฝั่งของนัตตินเอาเกมไปครับยังไงดีครับทางด้านฝั่งแฟลตเพิ่งโดนดึงกลับขึ้นมา
เนต จากนูซี่ครับด้านหน้าเป็นเทโต้ ฮึม
โอ้ และนี่ครับมุมด้านข้างจากมิล่าน็อกดาวน์แฟลตรอบ2แล้วซ้ำออกเกมไปรอบนี้
เจอเทโต้แวบๆตัดภาพมานูซี่กับเทโต้ครับจมฮะ
จังหวะเนตครับยังไง
ซีเกตกำระเบิดแล้วปามาดูจังหวะส่วนของนูซี่
โอ้ยใช้ไปแต่ว่าชิดมาเจอแล้ว
ซ้ายมือวนมาเรียบร้
ครับแป๊บๆไปเทโตขึ้นมาปาดตอนนี้น็อกดาวน์ได้ครับแม่แต่ว่าตัวเองก็โดนน็อกเหมือนกันครับอินฟินเขามีคนรอซ้อนเยอะนั่นเองครับเอ๊ะทำไมตรงนี้อินฟินิตี้เหมือนรู้หรือเปล่าครับบ๊อบบี้ไปขับรถเหยียบด้านฝั่งบัฟเฟอร์จากด้านดูเซลเก็บกันไปและนูซี่ได้ไนท์ครับจากซาเวียโอ้ย้ำอีกทีด้วยเนตแต่ว่าซ่าครับ
อย โอ้โหไม่ไหว เจอ โอ้ยยาจะหมดอีกลูกหนึ่งมีลุ้นว่าไปหวันก็เรียบร้อยครับ
นี่ไง
ก็หายอีกหนึ่งครับไม่มีล่าได้ไม่ก็บายไป พยายามจะจั่วซับตรงนี้ต้องเดินครับอินฟินิตี้เดินมาครับสองคนของ ทางฝั่งตัวเฮลเอาอยู่หรือเปล่า วนขวาเข้าหลังสโมกปรับเอพีมาดูสิ สี่หมุนมาแล้วดูที่ได้เจไปหนึ่ง โอ้โหหายสามคนดีผู้ชมฮะ
แต่ว่ายังไม่หมดก็เฮลตรงนี้แล้วทะลุควันมาเจอ
ยังเหลือไง แล้วเหลือไปเรียบร้อยครับผม
ยังไง
ฮัตติดีกว่าวะ
โอ้โหจริงวันนี้ฮาทินไม่มีคนนะครับทีนี้ในด้านนูซี่โอ้โห
เอ้า ที่ มาแล้วไฟ
คุณผู้ชมสังเกตนะไอรอนไซส์ระยะไกลมากๆตรงนี้จากในด้านนูซี่ครับที่น็อกทางด้านมอลแมนจากเต็มเฮเมนไปคือไกลมากนะ แล้วดูกอร์นี่ขับรถมาเหยียบทางด้านฝั่งของมอลแมนแล้วบดไปครับคนในปั๊มยาอยู่ในวงครับ
แล้วเจอมีล่าได้ S16 ออกเกมไป ล่าดับเบิลคิวใส่แล้วเคาะมาหาอีกหนึ่งเอโคจีจบ
เอ้า
เด็ด
ไม่ใช่พี่ดิวคือมีล่าเก็บสีพี่ดิว
ให้ครับ
แต่ยังดีแกเหลือทางด้านฝั่งของเพื่อนไว้เติมยาในวงเหมือนกันนะเนี่ยทางด้านฝั่งไกลๆครับแจสเปอร์
มีล่าไปได้ชิวอีกหนึ่งครับ
เฮ้ย
มีล่านี่มันนักล่าจริงว่ะ วนมุมล่ามีล่าเกือบวูบคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
โนซีลากตามแต่ไม่ทันแล้ว
โอ้โหริมน้ำตรงนี้ครับ
โอ้เมจิกเฮ้ยเหยียบหัวตรงนี้มา ด้านล่างดูซี่รู้หรือเปล่า ดูซี่อุ้ยสับไม่ผิดนี่รู้เดี๋ยวแล้วหลังเปิดดูซี่นอนทัน
โอ้หลังยิง
มันต้องขึ้นมาได้ครับด้านล่างมาไหมแต่โอ้โหผมถามจริง น้องชาย
เชื่อครับจากที่ตอนแรกเหมือนมุมไม่ค่อยดีนะจังหวะข้ามมา
นี่ไงครับผมมีล่าจัดให้แคนเซอร์เอ็กไม่เล่นใช่ไหมแล้วเรียบร้อยครับมีล่าได้คิวแคนเซอร์เอ็กไป
เซตที่มี2คน อารานี่เรียบร้อยครับ
นี่ครับผม พูดว่าในเซฟสุดจริงๆครับมีล่าจัดให้หนึ่งลูกไปหวัน
เอจิกจบที่ 7 ไป
แล้วโจเซฟโดนมีล่าตัวอีกหนึ่งครับโอ้โหมีล่าครับทุกระยะ อย่าบอกแล้วเป็นปีที่สองของเขาในวันนี้
หรือเปล่านะครับ
<coughs>
วันละไก่แบบนี้ด้านฝั่งอินฟินิตี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วขับมาบทเรียบร้อย
นี่ไงโอ้มีล่ายิงก่อน
แล้วบทอีกหนึ่ง
บอดได้ไหมอีกหนึ่งได้ไหม
โอ้โหยาฮูครับแม่นูซี่บอก
โอ้โห ขับรถบดเล่นตรงนี้ในด้านฝั่งของนูซี่
ดู โลแกน
วันนี้คุณแม่นนะ
ธรรมดาครับผม
โอ้โหปกติไม่ใช่แบบนี้
เมื่อกี้ผมพูดเลยว่าผมอยากทายอินฟินิ
คุณส่งพลังผมมาปะเนี่ย
คุณไม่ต้องพูด เรียบร้อยครับได้อีกหนึ่งขออนุญาตดูพลังไง
คุณส่งพลังใช่ไหม จบนะครับถ้าได้อีก2
ต้องครับ
kill ไป สบายแล้วตรงนี้เป็น13 kill และจั่วไปโดนด้วยดูซี่ได้คิงดอมไปก่อน12
แล้วเนี่ยได้อีกหนึ่ง
kill เหลือทางด้านโทนี่เกคนเดียวกำลังจะตายในน้ำขาดอากาศอยู่
ขาดอากาศจะพยายาม
แม่ดูมีล่าครับมีล่าไปชี้ตำแหน่งมีล่าไปชี้ตำแหน่ง อ๋อแล้วยิงใส่มีล่าใหญ่เลย
นั่นเพื่อนครับผม เรียบร้อยที่อินฟินิตี้ของอาจารย์ดิวเอง
อินฟินิตี้ โอ้โหเหลือเชื่อ นะฮะ
The Infinity ครับของ
ฟินิตี้ครับ ตอนแรกนึกว่ารอด
มาแต่โลแกนได้บุรีรัมย์จบ14ครับแม่
นะครับ โอ้ย steal kill ไปพี่เกก็โดนนะเกโซเก็บออกเกมไปเหมือนกัน
อ้าวแล้วทางฝั่งตัว Infinity โลแกนครับไม่ได้แบคแครี่มาแล้วเอ็กโคสตีลคิวมีผู้ออกเกมอีกหนึ่งครับวงครับไปน้องทางฝั่งอะไรซอน
ฟินก็โดนที่เค
โอ้ยเคยังเชิงอยู่แล้วนี่ไหนๆได้เราคอไป10กว่าเอสได้ไลแคนตัดมาคุโรมี่ได้โทนี่เคโดนยิงแจมาพังครับนัดตินครับน็อกชิลเฟิร์สมาไหนๆได้เราคอเกมไป
เกือบตาย นี่ไง
บนบ้านจากโทนี่3โทนี่เคออกเกมซะอย่างนั้นครับ
เรียบร้อยไปครับนะนี่ครับในด้านฝั่งของเก่งโตก็โดนน็อกดาวน์มีล่าเก็บอินโดเลสมาโอ้
เฮ้ยแล้วมุมนี้
ยืนยิงจากในรถก็อย่างเท่ก็ได้ไทเกอร์ครับปาดขวาปาดซ้ายหากันอยู่ตอนนี้ก็ในน้อยครับไปทำน็อกดาวน์ไป2
กระสุนหมดหายคู่ แม่แล้วอินฟินิตี้นูซี่ได้คูลูฟี่ไปหนึ่งอินฟินิตี้กันนี่ครับได้ถอนน้อยๆมาสเปรย์ข้ามมาตรงนี้
ติดไฟก็เป็นด้านฝั่งของเบคอนไทม์จบที่ 5 ได้ 2 คิวไอซ์โดนด้านโลแกนจากอินฟินิตี้รับสุดนั่นเอง
มุมไกลเป็นเจ้าเจโอ้โหให้2 เมตรแต่ขวาเปิดหน่อย
แต่ว่าอินฟินกำลังจะดึงเพื่อนกลับขึ้นมาให้เป็น 4 คนอีกครั้งหนึ่งครับรวมถึงด้านเมจิกก็เช่นเดียวกัน นะครับ แต่แวมไพร์นี่คือ3แน่นอนครับเพิ่มไม่ได้แล้วครับ
วงแม่วงเนี่ยเมจิกนะ เมจิกจริงเลยจริงครับผมน้องชาย
เราเห็นหัวเอาแต่ว่าดูซี่กันแดดไปตกใส่หัวได้ก็เต็มเหมือนกันหม่งกันแดดกันไป
ตัดมาโลแกนกับเฮลโลโลแกนกับเฮลโลแล้วยึก drop shot drop อะไรครับเพื่อนโลแกนโอ้โห
โอ้โห
timing
ยึกยักยึกยักนะฮะแล้วจังหวะง้างเน็ตมาสโตน
จังหวะเชิงช่ำครับไม่ถือปืน ไม่ ถือปืนแล้วโดน
โอ้โดนในด้านของอินฟินป่าจากด้านบนครับหมดหรือเปล่าแบบนี้
อินฟิ นิตี้2-4แบบนี้ไม่เรียกว่าลุมเรียกว่ากระทืบ
โอ้โห
โดนเน็ตลุกขึ้นมาเอ็กโคขาดหนึ่งเอ็กซ์แนปเรียบร้อยดีฟินิตี้เอ้ยคุณ
อิน นี่ คุณมันสุดยอดจริง นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ double ไก่ไปครับอินฟินิตี้ครับวันนี้ครับไก่ที่ 2 ของเขาครับในวันนี้ครับ
ไม่มาเลยครับสาม ผมมองว่ายังไม่มีทีมไหนที่ยังไม่มีลุ้น
ครับผม
นะครับมาดูทางฝั่งตัว top three ครับ Eliminator ครับ ใช่ผู้ชมฮะ
ดูซี่ครับเก็บไลแค่นอเกมไปครับเฟสแกนตอนนี้ผมบอกเลยจังหวะนี้อินฟินิตี้ครับรอลากอยู่แล้วเฟสแกนปวดป่าแล้วลากมาสเปย์ไปลากแล้วได้ไปลงรถไม่โดนหนึ่งคน
แล้วนู่นสิ เกียร์หายหนึ่ง แต่ดูสี่กระบอกเรียบร้อย
ตอนนี้ไงโอ้โหเฟสแก
ดูโคฟูโซโฟโคม
น นี้พอ
โอ้โห
ต้องบอกบ้านนี้มันเปิดโล่งแล้วกัน
ต้องประตูอยู่แล้วเคาะมาจากโลแกนให้บางเกือกทุกเม็ดครับแต่ด้านล่างเจอบุรีรัมย์ในพุ่มไม้สเปรย์ตามโลแกนล็อกอยู่ เห็นยึกยักยักอยู่แล้วจั่วเข้าเก่งโซ่บอกอะไรครับเนี่ย
โอ้โหอยู่ในพุ่มแล้วตรงนี้ยังเจอครับ ไออินฟิน
เรียบร้อย จังหวะขาดออก ปั่นจงอยู่แล้วแมนพีตัวมันเด้ง
โอ้
ลงแล้วตัวเด้งครับแม่เรียกว่าลูกชิ้น
แม่บุรีรัมย์โดนจัดไป2น็อกครับจากบนเขาก็อินฟินิตี้
แม่เกือบเหมือนกัน สี่มุมสูงมาน็อกก่อนไปแล้วเอ็มซีเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นละครับติดขอบตรงนี้อยู่แต่จิวเฟิร์สสวนมา double knock ใส่อีทูนายได้เหมือนกัน
ครับผมนะครับโอ้แล้วนูเซียมีรถระเบิดใส่ครับเอ็มซีตัวแตกไป1คนครับต้องบอกว่าอินฟินแกรับทุกทางแล้วตอนนี้ครับบนเขานะครับ
แล้ว เนตตรงนี้จากนูซี่โค้งๆใส่เอ็มเอสชลบุรี โอ้โห
โอ้โห
ปลาโค้งๆครับฟอร์มดาวเท้านี่ผู้ชมฮะ
มาโดนเฉยเลยครับต่อไปอินฟินเข้ายากมากเลยพี่ดิวนะ
นี่ตามกันตัวฝั่ง ลงมาแล้วดู
แล้วเปิดโลก
ฟุกทีเฮดไม่ไหวแล้วระเบิดพอดีครับ
เรียบร้อยครับ
แล้วจังหวะสามมีได้ไหม จั่วเข้าสมองอยู่
ไปแบบนี้ในด้านฝั่งของเจแวร์ยังรอดไปได้แต่ว่าซ้ำสโตนไปก่อนครับแล้วโลแกนครับตรงนี้เดินไล่ต่อมาเลยครับเดินเข้ามาแล้วมุมตรงนี้อินฟินเล่นได้ต่อในเพรโซนแล้ว
แล้วด้านล่างเรียบร้อยครับหลังแต่ครับ
เรียบไหมเรียบครับ
แล้วอีกลูกหนึ่งจะไฟไล่จากนูซี่ แล้วนูซี่มาไฟลูกแรกโอ้โหเต็มข้อครับแล้วท็อปเปอร์ไปได้นัตตินมาอีกหนึ่งหัวโอ้โห
แม่ first shot แม่นจัดกันนูซี่ครับเก็บคำดีน้องดาวไปก็ headshot เลย
แล้ว พอน็อกอย่างนี้เนตมุมเดิมนูซี่จบไหมอีบาโอ้ย
โอ้โห
นูซี่ double knock ใส่บาร์เกอร์ครับคนเดียว one man army
แล้วดูครับเลือดทางด้านฝั่งของบางเกิดสปอร์ตเหลือนิดเดียวเท่านั้นครับ
แม่พังงาบพังงาบอยู่ด้านหลังแล้วบางเกอร์มอง
แอนเป็นเดียว
ซ้ายดู
และเจอ
โอ้นูซี่ตาดีครับไปขอตัวไกลก่อน
แม่ เอาเลยครับผมตอนนี้ครับเหลือแค่ทางด้านฝั่งของบางเกิด1 คิวครับ
โอ้อีกฝั่งหนึ่งครับนูซี่ครับไปซัดแฟตมาตัดภาพมาเซเวียครับแล้วลูกซองของไนท์ไนท์ครับด้านหน้า3ขอไป2คนแล้วลูกเม็ดแรกไม่เป็นไร
โอ้ติดกำแพงพี่ดิว
เม็ดต่อไปไปหวันครับนูซี่โดดยิง
โอ้โห ติดกำแพงหมดเลยพี่ดิวครับมันใกล้เกินไปฮะ
โอ้โหวิกฤตครับผู้ชมฮะ
แม่ ตอนนี
ชันนี่ต้องมาเล่นนะวงนี้นูซี่เปิดไปก่อนหนึ่งหัวใส่นัตลี่ครับแล้วดูวง
้
ดูไทเกอร์บุดออกเกมไปแล้วหาย2ครับจากนูซี่อะไรวะเนี่ย
โอ้โห และนี่ชาร์เปอร์โดนล่าออกเกมไป1คนหรือ2คนครับเจ้าเกอร์กับเจอราดเท่านั้นครับไอ้บาไฟเก็บมามี่จากอีทูนาวเกมกันไปก็นูซี่ไปได้ด้านหมีภูมาเรียบร้อยแล้วครับ 5 kill จากอินฟินิตี้คุณผู้ชม
แล้ว แม่ อยาเยอะไม่มีแต่ตอนนี้ต้องเล่นกันก่อนแล้วด้านหลังมีบุรีรัมย์เก่งโซ่รออยู่เหมือนกันแล้วก็4-4ดูนี่เอาอีกหนึ่งครับเจ้าเกอร์ไปหวัน
แล้วเปิดมุม
แล้วเจอลาโพอู้สแนปมา
โอ้โหแล้วนูซี่เห็นมุมแล้วด้วยเหมือนกันครับ
แล้วเจ้า นูซี่บอกไม่ไหวว่ะไม่ไหวเราทำมันพลื้อแล้วแล้วเนตลูกนี้
ถึงไหม
หลังหิน อย่างกันแล้วโอ้
อุ้ย
จบเลยครับ
ถามจริง
นูซี่ triple kill ใส่ครับ
เนตลูกนี้โอ้โห
หัวลอยครับ
อินฟินน็อก 3ก็จริงพี่ดิวแต่ว่าดึงเพื่อนหมดเลย
โอ้ แต่มุมมีมุมไม่ชุบครับ แล้วแม่กำลังยิงเพลินๆเอล่าบอกขออนุญาตโชว์บ้างครับลายแค่น็อกวงไปอีกลูกไปหนึ่งครับไม่เอาไปสองลูก เอ๋ได้บัวลอยมาโอ้โห damage ขึ้นเมื่อกี้ลืมล่ำชมฮะมาลุ้นไฟไปหวันแล้ว อะไรแกนตายวงตรงนี้ เหลือหนึ่งโทนี่เค
โอ้ครับเกมนี้ Infinity ครับยา30 ชิ้นยังไม่ได้ใช้เลยพี่ดิวโหดไปและดูโทนี่แกสกิดใส่ทางด้านฝั่งของ
อยาก อะไรครับ
Infinity มาบางๆครับแล้ววิ่งมาไล่ล่าแบบนี้ก็ตอนนี้ออกนอกวงมาหายโอ้โหกดจัดๆนะครับแม่แคร์จบที่3ไปก่อนได้ไป9 kill ผู้ชมครับเหลือคนเดียวคือ E29 ตะวันเย่กับ Infinity ของผมเองนะเกมนี้แม่
เอ้ย มีเรียกชื่ออย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอกฮะขอเกมทีนานๆทีนั่นงี้
<laughs> อู้แล้วไซก้าคุณสี่ครับ จะไปเปล่า
อินฟินิตี้แกก็ไล่ล่ามายันนอกวงเลยครับตะวันเย่ขึ้นมาไล่ยิงหา
ตะวันเย่ตะวันเย่ตะวันเย่เรียบร้อย
ยังเก็บแต้ม kill ได้ด้วยหรือเปล่า
The
เมื่อคู่อินฟินิตี้ลืมโทษที
Infinity ครับ <laughs> เฮ้ยยังสนุกอยู่นะคุณอ่ะ
ได้ kill หรือเปล่าตอนท้ายเพราะจังหวะมันเก็บ
ไม่ได้ โอ้เกมนี้
มีเสียงปืนพี่เดียว
ที่ ผู้ชมนะนี่ครับ Infinity เปิดไก่มา
แล้วหันมาเจอ E29 บัมบี้ขับรถผ่านโชว์รูมกันมาก็ตอนนี้ลากต่อให้บัมบี้เรียบร้อยล่วงรถกันไปก็ตอนนี้ได้ kill มาครับลากออกเกมเลยครับผมนะ C7 ครับไปได้แรงฝั่งของเซอร์บอยครับจ่ายผู้โชคดีด้วยครับ
เฮ้ย เราดูก็ทนี่จะวิ่งกลับบ้านแกนเหินมาจังหวะไหนไปก็ทนี่
โอ้ จังหวะเติมลงมาแล้วโดนลากลงไปหนึ่งแล้วโลแกนได้อยู่ครับตรงนี้
หลอกแกแม่ ยังดีแล้วนี่ไงครับเหลืออีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยผู้ชม
ยังไงโอ้ แม่ นะฮะเรียกได้ว่ามาเติมนะฮะมาเติมช้าแต่มา
โอ้มีล่าขับมาทีหลังแล้วดูครับ
นะครับ
ชิลนี่ก็ปาไปเรื่อยครับแต่ไม่เน้น
บอลดัสบอกขอเล่นแค่เสาร์ที่ได้ไหมตรงนี้นะ
ก็ดีดิ
แม่นะฮะแล้วตรงกลางยังไม่ได้ด้านเบบี้ก็จากเตะมาแล้วยิงกดมาจากบีล่าครับได้ด้านฝั่งของเลวินคอจากแวมไพร์น็อกดาวน์ไป1คนคุณผู้ชม แต่ว่าวงบีบครับอินฟินิตี้ต้องขยับเข้าวงแล้วดูมุมแบบนี้เข้ายังไงดีกว่าแล้วดูซี่ไปได้โชเวเบกจากแวมไพร์สปอร์ตน็อกดาวน์มาแล้วลากออกจากเกมไปเลย
หลังให้นูซี่อย่างนี้รอคำสั่งจากเพื่อนผู้ชมฮะ หันหลังอย่างนี้แล้วนูซี่
โล่งแล้ว ลากเรียบร้อย
เรียบร้อยครับทันพื้นแล้ว
โอ้โหลากต่อกันหลังต้นไม้แบบนี้ก็ได้บอลนูซี่มุมคูณ6
แล้วดูแล้วตรงนี้
กด
SYX ไม่รู้อินโฟในเมืองครับควรจะระวังหลังสุดท้าย
โอ้โหมัวแต่เช็คเพราะว่าเพื่อนไปเห็นในด้านอินฟินที่อยู่ฝั่งตรงข้ามฮาทิน
เอ ถูกต้องครับแล้วมีเนตซ้ำครับเนตโค้งๆ
กำลังจะข้ามสะพาน โอ้โหครับ
เรียบร้อยโอ้โห
ป่าไปเหน่นะพี่เดียวครับแล้วลงขวาหนีก็ไม่ได้ฮะอ้อมลงล่างไปเจอชิวเหมือนกัน
เอ้า แล้วนูซี่ป่าหัวเจ้าเจนน็อก
ด้านฝั่งของ C4 ไปก็ออนเซนเก็บด้านฟลุกเทียนและมีล่าครับเก็บด้านนัตตินจากซาเบียออกเกมไปครับแล้วดูเคโอจีกันโดนลุมด้านหลังอยู่เอาไงดี
จังหวะเตะฝั่งเคาะ กดไม่ลง
โลแกนครับน็อกไหนไหนจากซาเวียมาไดฮาร์จากเคลเก็บทีเซอร์จาก KOG ไปแล้วมุมทางด้านของ KOG กันโดนรับทางด้านฝั่งของเอฟซีด้วยเหมือนกันแล้วมีล่าเก็บด้านฝั่งเทสโต้จากซาเวียจบ11ไปเรียบร้อยแล้วฟินนะครับ
เราดูครับทีมสเปรย์ลากตามแบบนี้ล่ะ แล้วขัดไหลเรื่องมาอย่างนี้
แล้วตัวเด้ง
ออนเซนลงรถครับโอ้โห
โอ้ จังหวะตัวเด้งพอดีตรงนี้มีล่าได้ออนเซนไปแต่ว่าเมกาบาตรงนี้ไปตัดด้านฝั่งบอสซ่าจาก KOG แล้วซ้ำออกเกมไปเหมือนกันก็
จริงๆ
ถ้าอินฟินเสีย2แบบนี้ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ RNJ ไหลมาทันทีแล้วด้วย
โอ้ โห
MC เตรียมจะมาเคลมหลังเฮลสปอร์ตคุณผู้ชม
ว่าเกมน่าจะห้ามพลาด
ใช่ครับแล้วดูนูซี่ครับไปเก็บชอปเปอร์จากเฮลสปอร์ตให้อีก1คนและเป็น M ออกเมื่อครู่นั่นเองครับรอดแค่เพียงคนเดียวและโลแกนไปเก็บน้องบีมคนท้ายจากทางด้านบางเกิดสปอร์ต
ครับ เหยียบไฟครับคุณผู้ชมฮะตาจะบอด
โอ้โหแล้วนูซี่ครับ
แล้วนูซี่ครับไปต่อยมาแค่ที่หายหนึ่งจังหวะปีนข้ามบ้านหมีภูมุมด้านล่างบ้านชิดเข้ามาแล้ว2คน
จะชาร์จบ้านเข้ามาอินฟินเข้ามาในบ้านแล้ว
ควัก เอ็ม ควัก UMP ยังไม่ได้แล้วดู
โอ้โห
สี่ไม่กล้าขึ้นโดนคอยดาว
แล้วปาดซ้าย
โอ้โหซาเปอร์ครับจะไม่ได้ไปลิบิกหรือเปล่าแต่หลังเข้าลง ทิมไหมใช่ไหม เป็นชาร์จบ้าน2คนครับได้ที่เล่น3คนตรงนี้แล้ว
โอ้โห
โลแกน
แน่ๆสวยๆเลยครับตรงจุดแล้วอินฟินวิ่งโถมต่อเลยแบบนี้ผู้ชมครับ3คนชิดบ้านเข้ามาบุรีรัมย์วิกฤตแล้วก็โดนชาร์จฝาแบบนี้
ล่าปีนข้ามบ้านมาโดดมาติดรถวิกฟุตครับหมุนขวามาสเปรย์เข้าหน้าต่างยังหาไม่เจอแล้ว แล้วโผล่มันผ่านแวบๆเมื่อกี้ฟักมาดีพีชั้น 2มีเหนือไทเกอร์ไม่เน็ตจากหลายๆทีมจบอันดับที่9ตรงนั้นแล้วก็ไล่มาจากคอนเซปต์นานยาหมดครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่ยอมดูชิลเป็นตัวอย่างครับผู้ชมฮะ
ผ่าตรงๆแล้วนอนอยู่กลางถนนแบบนี้ก๊อฟไม่รอด
เฮ้ย เรียบร้อยครับ ไว้ได้หมด
<laughs> โอ้ไปโดนในด้านเนตจากนูซี่กันครับในบ้านครับแล้วเป็นนูซี่เก็บรัวๆกันนี้จังหวะวิ่งมา
เรียบร้อยครับเอ็มไพ
นะครับเฮลสปอร์ตพยายามจะไหลจากขอบมาเหลือ2คนผมว่าซาเวียเติมยาอยู่นอกวงไม่เข้ามาเล่นแล้วแน่นอนนะแบบนี้นะครับเอ็ดครับผมจากด้านของซาเวียครับอย่างน้อยที่2ก็ยังดี นะฮะที่2ก็จะไม่ผิดน่าจะ6แต้มนะพี่ดิว
ต้องครับ
สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ ท้ายครับไดฮาร์ดนะ1-3ครับ ซาเวียไม่ได้เข้าวงมาคุณผู้ชมครับ แล้วเจอแล้วก็โลแก่เรียบร้อยครับจั่วเฮดช็อตไดฮาร์ดจะเกมกันไป โอ้โห โอเค อม
The Infinity แม่จนได้จนมา3คนของทาง
อินฟินิตี้